ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าๆนะครับ เวลาประมาณเก้าโมงนะคะ ตอนนี้กำลังใช้การสัญจรไปมา ตอนนี้กำลังเดินอยู่บนถนนนะคะ ซึ่งอากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบาย แต่ว่าทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะขมุกขมัวนะคะ พื้นดินประเทศสวีเดนจะเป็นแผ่นดินสีขาว นอกจากนี้อากาศก็ขมุกขมัวนะคะ นั่นก็คือ dimma หรือเราเรียกว่าอะไร ภาษาไทย dimma นึกภาษาไทยก่อน ได้แล้วค่ะ dimma ภาษาสวีเดนก็คือหมอกนั่นเองนะคะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนหมอกหนามากๆเลยค่ะ ข้ามถนนนะคะ ข้ามตรงเขตทางม้าลายรถต้องจอดให้ข้ามนะคะ นี่คือกฎของประเทศสวีเดน ทางม้าลาย รถต้องจอดค่ะ ถ้าไม่จอดถือว่าทำผิดกฎจราจรอย่างร้ายแรง ถ้าคุณไม่จอดเมื่อถึงทางม้าลาย ถ้าคุณไม่จอดให้คนข้าม คุณก็จะมีความผิดถึงขนาดต้องยึดใบขับขี่หรือห้ามขับรถกันเลย ก็จะโดนกฎร้ายแรงนะคะ เพราะว่าประเทศสวีเดนนี่กฎหมายทางด้านการขับรถของเขาก็จะค่อนข้างรุนแรง โอเค เนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันเลย อากาศก็เต็มไปด้วยหมอกนะคะ หมอกจะหนามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศจะขมุกขมัว ให้ดูกันเลยค่ะ ท้องฟ้าจะเป็นสีขาว ด้านล่างก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะ ที่น้ำจะจับตัวเป็นน้ำแข็งบรรยากาศก็จะขมุกขมัวค่ะเพื่อนๆ ให้ดูกันเลย ช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam ก็ขอทำคลิป เกี่ยวกับ ประเทศสวีเดนเกี่ยวกับหิมะนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่ชอบคลิปนะคะ หิมะนะคะ ต้องการจะทราบ ว่าตอนนี้แถบยุโรปป้าเป็นอย่างไร ก็สามารถติดตามช่อง หญิงไทยต่างแดนนก Kanlayapha Madam ได้นะคะ ตอนนี้ก็ โชว์เพื่อนๆกันเลยเนาะ วันนี้ ก็เต็มไปด้วยหมอกสีขาวนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่เดินนะคะ ก็ต้อง เดินไปด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถนนค่อนข้างที่จะลื่นค่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ นี่คือพื้นถนน ที่มีเกล็ดหิมะ เกาะติดอยู่นะคะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังกัน ส่วนรถนะคะ ก็ยังใช้การสัญจรไปมา ได้ตามปกติ ค่ะ อากาศ เย็นสบายค่ะ อากาศจะ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะ อิทธิพลของหมอกนะคะ หมอกหนามากๆ หลายๆท่านที่ติดตามอยู่ก็อาจจะมองหมอกไม่ชัดนะคะ หมอกปกคลุมไปทั่วแผ่นดินเลยค่ะ การสัญจรนะคะ รถก็ยัง วิ่งไปได้ตามปกติ ไม่ว่าจะเป็น รถประจำนะคะ ประจำทางนะคะ แล้วก็ผู้คน ก็ยังเดินไปมานะคะ ใช้ การสัญจร ตามปกตินะคะ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ถนน ค่อนข้างที่จะ ลื่นนะคะ เพราะน้ำแข็งเริ่มละลาย แล้วก็ถนนบางส่วนก็ยังเกาะ ยังมี หิมะเกาะเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็จะลื่นนะคะ พื้นถนน ก็ต้องใช้การ สัญจรไปมาด้วยความระมัด ระวังนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ พลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ See you again.